เราทำอะไรที่นั่นแล้วสังคมในเยอรมันมันเป็นยังไงเราต้องไปปรับตัวเยอะแต่ปลิวมีสามีนะเอาเป็นคนธรรมดาทั่วๆไปอะว่ามันปรับตัวยากบอคันสิไปอยู่เยอรมันมันหนาวมันอาหารบ่ดีมันจังใดมันค่าครองชีพมันสูงจังซี่อ่ะมันเป็นจังใดเอาแนะนำหน่อย
จ้ะ อืม อืม ก็ ถ้าถามว่ามาอยู่เยอรมันยากบ่ลำบากบ่เริ่มต้นก็ลำบากนิดนึงเนาะ
ภาษาไทยก็ได้นะเธอเดี๋ยวคนอื่นเขาฟังเราไม่รู้ นี่เดี๋ยวคนอื่นเขาฟังเราไม่รู้เรื่องคนอีสานสองคนเว้ากันอุ้ย
ใช่ไหม เป็นคนไม่ค่อยถนัดอะไร
พูดภาษาไทยดีกว่าเธอเดี๋ยวโอเค
ได้ค่ะได้ ก็คือว่า มาอยู่ใหม่ๆถามว่าลำบากไหมก็มันในการปรับตัวมันก็ค่อนข้างนิดนึงมันก็แล้วแต่คนอย่างปิวเนี่ยปิวบอกเลยว่าปิวจะเป็นคนไม่ชอบอากาศหนาวไม่ชอบกินขนมปัง
จินตนาเพื่อนเราดูอยู่อืม อื ม เออ เออ
ก็ค่อนข้างจะแบบว่า
เออ
เรื่องอากาศนี่เป็นอะไรที่แบบว่าสำคัญมาก
แล้วมันหาซื้อข้าวเหนียวได้บ่ล่ะเออ มันสินึ่งข้าวเหนียวได้บ่ล่ะเธอป้าพุ่น
ซื้อมันก็ซื้อ ได้ค่ะได้ที่นี่คนเยอรมันเพราะว่าที่เมืองไทยที่เยอรมันคนไทยเยอะค่ะ
เนาะ อ
มันืไม่
ม
เรื่องหากินของไทยเราอ่ะง่ายแต่ว่ามันแพงแค่นั้นแหละค่ะ
อ๋อไม่ได้ลำบาก อ๋อ
แต่ว่า อืม
เออโอเคอ่ะนะเรื่องอาหารนะอืม
แต่ว่าอย่างใกล้ๆบ้านปิวนี่ก็มีซูเปอร์ไทยอย่างนี้ซูเปอร์คนไทยเปิดเราก็หาซื้อทุกอย่างได้เรื่องอาหารการกินเราไม่ค่อยยากเท่าไหร่
อ๋อ เออ ไม่ยากเนาะเรื่องอาหารการกินไม่ยากอืม
แต่ว่า แต่ว่าค่อนข้างแพงแค่นั้นแหละค่ะเพราะว่าเราต้องนำเข้ามาจากบ้านเราเนาะมันก็จะแพงนิดนึง
อืมคือค่าครองชีพอืม อ่ะ อ่ะโอเคเนาะอันนั้น
แล้วก็
อ่ะอากาศหนาว
ใหม่ๆก็ต้องปรับตัวแล้วค่ะต้องเรียนภาษาเนาะต้องเรียนภาษา
แล้วคนเยอรมันน่ะเขาเห็นคนหัวดำแล้วก็ตัวผิวอย่างเราอ่ะเขาดูถูกดูแคลนไหมหรือเขารู้สึกยังไงบ้างมีการปฏิบัติกับเรายังไงอืม
ก็มีบ้างเนาะก็ถามว่าคือมันในเยอรมันมันเป็นประเทศเยอรมันต้องบอกว่าเป็นประเทศที่มีความหลากหลายเรื่องผู้คนนะคะจริงๆแล้วคือเขาจะมีคนต่างชาติอยู่มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยมันก็จะมีบางกลุ่มที่เขาจะรักนิยมเยอรเฉพาะเยอรมันมันก็มี
อืม อื ม อืม อื
แต่โดยส่วนมากแล้วเขาก็ไม่ค่อยนะอย่างปิวมาอยู่ที่นี่ปิวก็ไม่ค่อยที่จะเจอคนที่แบบไม่เอาคนต่างชาติเลยจริงๆก็ไม่มีเท่าไหร่
ม อืม อืม อืมค่ะ
เขาก็ถือว่าเขาก็เขาอาจจะเป็นคนไม่ได้แบบว่าเป็นรีบเหมือนบ้านเราตรงที่แบบพูดทักทายเราง่ายๆแต่ว่าเขาก็แบบว่าเขาก็เป็นคนใจดีนะคะคนเยอรมันถ้าเรารู้จักคบหาสมาคมคุยกันเขาก็ถือว่าเป็น
อืม อืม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  อืม
เปิดใจแหละเขาก็ไม่ได้อะไรกับต่างชาติมากนะพี่ว่า
อืม อ่ะ นะ เพราะฉะนั้นก็ไม่มีความรุนแรงเนาะในเรื่องของคนที่เป็นเรื่องชาติพันธุ์นี่ไม่ได้รุนแรงที่นั่นเนาะอ่ะ